นี่ก็ได้ไก่อยู่ไก่สองโตว
มาฮอดบ่อนแล้วก็เดี๋ยวสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
อ่ะ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนาคือเก่า นี่ก็ตอนค่ำทุกคน ตอนช่วงบ่ายๆนะเดี๋ยวเราก็ สิได้ไปหายามกระแตบที่เราใส่ป้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ บ่ฮู้ว่าแนวใดสิถือหรือว่าสิเน่ายังไปเลย อ่ะ เดี๋ยวติดตามไปรับชมนำกัน มื้อนี้ไปสามคนเลยได้มื้อนี้ อ่า
ลุยลุยไปดีไปดี
ลุยลุยลุย อ่า นี่ก็เฮาไปใส่หม่องพร้อมบ่ อ่า <laughs> โอเค ถือว่าลืมมองเออนะคันบ่เว้าตอนนี้ก็ลืมแล้วฟังได้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราสิไปใส่หม่องป้าไว้พร้อมมื้อนี้เพราะว่าตอนเช้าเราสิได้ไปหาหล่อยามนะ โอ้ นี่ดังแรกก็บ่ถึกนะ สงสัยมันบ่แซ่บ มันเลยบ่กิน <laughs>
สงสัยมันอิ่มแล้ว
เออสงสัยมันมันบ่หอมมันบ่แซ่บนะ นี่ก็เฮาให้ทีมงานเฮาย่างไปถาม เดี๋ยวเฮาไปยามมึงก่อน เพราะว่าเฮาใส่กระแตบอยู่ในนี่ สองสามดาง บ่รู้ว่าถูกหรือบ่ อ้าว ลั่นได้ทุกคน แต่ว่า แต่ว่า มันบ่มีได้แต่คน มีแต่คนมันทุกคน โอ้น่าจะเป็นหนูนะ โอ้ดังสุดท้ายถึกถึกถึก ถึกแต่เน่าละ <laughs> โอ้จนยิงนะเบ่งลึงๆอยู่ นี่ห้ามเอานะตัวนี้ เน่าละ เบ่งลึงๆอยู่ เอาโอเค ก็ถือว่าปะทุกคน ถือว่าเขาใส่มานี่ หาด่าง หาด่างหกด่างก็ ถือตัวหนึ่งทุกคนถือกระแต แต่ก็เน่าแล้วแหละ เลยบอกเอามัน มาโอเคอย่ามัน แล้วบัดนี้เขาก็สิไปหา หาแล่นแล้วก็ไปหาใส่หม้อง คือมื้อเช้านี่ถ้าเกิดว่าเรามายามตอนเช้าน่ะสิได้นะแต่ว่ามันคนละทางกับที่เราไปเด้เราไปก็มาก็สายแล้วสิบโมงแล้วหิวข้าวก็ปานนั้นมาแล้วก็พากันเฮ็ดกินข้าวกินน้ำแล้วก็พากันพักผ่อนนี่ก็ช่วงจะค่ำแล้วเราก็บ่หายามกลับเลยแล้วก็เลาะไปบัดนี้เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งแล่นแหละเพราะว่าเราเห็นแล่นนะใช้บ่กุ้งกกมาไผนะ
<laughs>
บ่
มาเช้าได้คิดว่าต้นนี้ต้นหมากไผ่เบิ่งเอ้าจะเบิ่งไหมเบิ่งเป็นยอยอยู่
เออคือขนาดเนาะ
คือขนาด
นี่
พอแล้วเบิ่งอยู่ป้าหมากไผ่แท้ๆว่ะ
บ่กุ้งเอามาไผ
จนถ่ายคลิปไปให้เบิ่งเด้
<laughs> เออ
จนถ่ายคลิปไปให้เบิ่งเด้
ถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งอีก
เออ
อ๋อ
ทีแรกมั่นใจมักไผ่คักๆว่ะต่อไปถามประเภทบ่แม่นว่ะ
<laughs> อ่า
<laughs> มันคือกันซื่อๆ
เด้อนี่มากันนี่มันสิหล่นมากจักมากันยังของห้องนี่มันสิหล่นแต่ทางในมันน่ะจะคือหมากไฟโอ้มานี่นี่เป็นสงสัยห้อยหมูรุดได้โอ้แม่นนั่นดีได้ทุกคนยันคืนนี่บ่จักเพราะว่าแถวนี้มันจะเป็นอันห้องนะมันจะเป็นห้องน่าสิมาดุดกินหันกินนี่นั่นแหละอ่าเอาเดินทางไปนำกันทุกคนพูดละยังบ่ทันฮอดวางกันใส่หม้องหรือว่าวางแล่นอยู่กะยังบ่ทันฮอดเอามาคนนี้ก็พากันอาบน้ำอาบในแล้วก็ใส่หม้องป้าไว้โอ้ทีมงานเฮาก็พากันอาบน้ำหมด
ไข่แดงมีแห้งหมดเลย
เออมีแห้งเย็นจ่อยๆเนี่ย
ยางมาไกลเติบได้มันฮ้อนเลย
อ่า เดี๋ยวบัดนี้พุ่นแหละเฮาสิเลาะลงไปใส่บางบางกกที่มันมีแล่นพุ่นแหละบ่อนโกนแล่นไปเบิ่งบางที่เอาได้ก็สิเอาถ้าเอาบ่ได้ก็
เบิ่งก่อนถ้ามันเป็นตาเจาะได้ก็เจาะเนาะ
เออ
เจาะแล้วก็คลองเอา
เออแม่นอ่ะมานี่ก็เดี๋ยวสิพาเบากุ้งกับเบาเพชรลงไปเบิ่งถ้ำเบาเพชรบ่เคยมาบ่
ยังยังแถว
เออไปนี่แหละอยู่ดอนลุมเฮานี่แหละ
บ่ลุ่มตีนให้เนี่ยบ่
โอ้โห
นี่บ่
ทางลงอยู่
นี่บ่
อ่ะใหญ่อยู่ได้วันนี้เฮาเคยมาอยู่หลายเถื่อเลยแหละนี่เบาเพชรกับเบากุ้งยังบ่เคยมาก็เลยพามาเบิ่งนะ
มาเถอะจะวิ่งได้ครั้งแรกครับ
อืมมันเป็นเถบหิน
เธอเห็น
เออสำว่าบ่แม่นถ้ำดอกเป็นเถบหินที่ว่าสามารถหลบฝนได้แต่ถ้าช่วงฝนแห้งๆและน้ำห้วยน้ำห้วยมาหลายนี่อยู่บ่ได้
อยู่แคมป์ห้วย
แถวนี้ฮะ เพราะว่ามันสิท่วมประมาณผู้ใดแถวผู้ก็ถือว่าอยู่บ่ได้แถวนี้นะ
ฝนตกค่อยๆให้อยู่สบาย
เออฝนตกสำได้สำหนึ่งนี่อยู่สบายเลยนี่นี่นะ อ่ะบัดนี้ก็เลาะลงไปพูดเลยบัดนี้ อ่ะเดินทางต่อไป อ่ะตอนนี้เฮากับพาทีมงานเฮานี่ เลาะลัดดงลัดป่ามานะ บ่ฮู้ว่าลงทางหรือบ่ลง อ่ะ ก็ยังบ่ ยังบ่ฮู้อยู่ <laughs> สงสัยภาพเอาเพชรลงทางนะ
โอ้ลงทางแล้ววันนี้
เออสงสัยแล้วนี่ ฮะเดี๋ยวเลาะไปเรื่อยๆทุกคน โอ้นี่นี่นี่
เป็นบดเนาะ
เห็ดบดเห็ดบด อืม โอ้เรียบร้อยแล้วบ่เผ็ดเผ็ด มันได้นี่ ปล่อยแล้ว ไหนได้ โอ้แน่นอนเลย
คือยัง
โอ้ยังบ่ทันตายซ้ำ
บ่ทันตายคือยังโอ้ถึกปี
โอ้นงยังนี่ฮะ นงยังนี่
อ๋อ
เออฝนตก
เห็นแล้ว
อ่ะ นั่นนะกดแล่นอยู่หั่นนะ พอดีบางได้นี่เฮามาแล้วก็มี ทีมอีกทีมหนึ่งที่เขาพักอยู่ในหัน อ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นปีนขึ้นไปเบิ่งเลย ซึ่งว่ามันเลิกนะโกนมันนะ เพิ่นว่าเอาบ่ได้ เอ้าจังได้ก็ตามถ้าเกิดว่าเอาบ่ได้แล้วเฮาก็ สิไป หายิงนกพุ่นแหละทุกคนไปหานก <laughs> นะเอ้า จังได้ก็ไปเบิ่งไปหับส้มนำกัน โอ้มานี่ก็เห็นชาวบ้านนะเขามาหาอยู่หากินนี่ นี่ก็ได้ไก่อยู่ ไก่สองโตว หนู อันนี้ถืออันยังนี่ฮะพอกระแตบนะบ่
อืม
เอ้ โอ้ถือกระแตบนี่ ไก่นี่เพิ่นว่าใส่ลำโพงต่อเอา พอมันเข้ามาแล้วก็ยิงนะ เอา ไหนได้มีแต่เฮานี่แหล้วเนาะยังบ่มาน
เบิ่งของเพิ่นไปก่อน
<laughs> เออ
มาในคืนนึงจังหวัด
ฮะ
มันนอนในคืนเลย
คืน
อาจจะขึ้นนึง
หาก็คืนนึง
สองขึ้นที่สองมื้อนี้
อืม แล้วก็กลับละมื้ออื่นก็
เจ้าได้มื้อได้กลับ
เดี๋ยวมาในบ้านเลยครับ
นี่ก็พากันนั่งพักผ่อนก่อน เลาะหอบถีบนะ ได้นกหน่อยตัวหนึง ฝีมือบ่เผ็ดเป็น นี่ก็บัดนี้ไม่แต่เดินทางกลับเนาะ แล้วก็ยำกระแตบไปเลย
คือเอาความไป
เฮ้ยวะ
เพราะว่ามื้ออื่นไปทางใหม่เบิ่งก่อน
อืม เดี๋ยวมื้ออื่นอันนี้สิมา แถวนี้ นี่ก็อากาศก็ร้อนๆเนี่ย พากันเลาะก็เมื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มหิวข้าวอีกแล้ว ทางแนวใด เดี๋ยวกลับไปนี่ก็เฮ็ด นกดีที่ว่าเรายังมีนกนะ
มีนกมีหนูแล้วก็กระจ้อน
มีนกกับ กระจอน อ่ากระจอนหนู
มีนกแก่อยู่
อ่าก็ถือว่ายังโชคดี คันสั่นก็ได้ก็ได้กระแตพร้อมกระแตน่ะก็เน่า คือเราพยายามก็ อ่ะจังได้ก็อย่าแหละก็ถือว่ายังโชคดียังมีของกินทุกคน ถือว่ายังบ่ ยังบ่ได้จำแจวนะ
กระจ้อน
เอาได้เฮงเลย
เออ หมานอยู่ถึกอากับ
ยังกระจอน
กระจ้อน
โอ้
กระแต
กระจอนกระจอน บ่แม่นกระแตได้
ได้อยู่เนาะพอดีกระจ้อนตัวนึงแล้วก็
เออ
นกตัวนึง
เออ
ได้เด้ฮะแล้วแรงเด้นี่
แล้วแรงแล้วซ้ำนี่
เออ
เอาเดินทางครับยังยังอยู่อยู่บ่กระแตมนะ
อืมยังสองหลัง
เออยังลองได้
มีรุ่นอยู่เนาะ
ไปไปไป นี่ก็เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกินถาทีมงานเฮาเดี๋ยวสิมีปิ้งนกแล้วก็กับอัน อันนี้แหละทุกคน อ่า ตอนกลางเว้นนี่ แกงนกใส่เห็ดบัดนี้ก็แกงเห็ดใส่นกทุกคน เปลี่ยนเมนูแหน่ <laughs> ที่ล้นอันนี้บ่แม่นหยังนะมันมีหมด <laughs> หมดขึ้นไปกิน นี่เดี๋ยวเฮาก็สิมาเฮ็ดอ่า ผักผักลาบนะครับ ข้าวไหม้ก็เฮาคั่วเส้นนี้เลย นี่คั่วข้าวไหม้พอได้ใส่นะ
อันนี้ก็เป็นอิ่มแล้ว น่าจะในบ่ เอา มามันน่าจะน่าใน มาฮอดบอนและกาเดี๋ยวสิหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อน
อืม โอ้ข้าวคั่วก็อืมใส่หมดแล้วดอก
มันจึงหอมเนาะ
อืมกระเทินแล้วเด้ นี่ก็เดี๋ยวพริกเฮาก็ตำ ลงทีหลัง
กินอยู่ป่าแซ่บได้แบบนี้นะ
อืม
โอ้มันขนาดกระจรก็ได้ แล้วกระจร โอ้ยกก็เยอะไหมเลย โอ้มันขนาดนะ ตัวนี้นะมีแต่สิได้ปิ้งสำลาไว้
โอ้คักอีหลีได้ เออ ชิมเหมือนกัน อืม ลาบนกนี่ สุดยอดเลย มีข้าวใหม่นะ รอบนี้มีอะไรได้ เออมีข้าวใหม่
รอบก่อนเด้
รอบก่อนนะ
ทีมงานลืม
ทีมงานลืม
เข้าใหม่บ่ทัน
อืม
ข้าวใหม่บ่ทัน
<laughs>
โอ้นะ แต่ว่ารอบนี้แซ่บเลย นี่แหละเพราะว่าลาบนี่เฮาเฮ็ดดุนะ เพราะว่าอยู่บ้านนี่ เวลาลาบไก่ลาบหยังนี่ แม่เฒ่าสิให้ลาบโลดบ่ฮู้ว่าเขาย่องหรือบ่เขาย่องเขาอั่น เขาย่องให้เฮ็ดกินสงสัย
เขาเขาเหนียวเห็ด
เออเขายั่ว เขายั่วให้เฮ็ดกิน
อืม
เขากินแล้วก็ก็ว่าแซ่บนะเด้ ยำลาบยำหยังแล้วเขาก็บอกให้เฮ็ดโลดได้
เจ้าเซอร์บอกกี้นี้นะ อันนี้นะ นี่ได้ผักหอมนะ
ลองดู
นะนี่
นี่ก็อร่อยแล้ว
อร่อยนะ
มันเอาไว้ เออกินกับเลยก็ได้ เด็ดใส่เลยก็ได้ ลองดู
อืม
แซ่บรสนะ
เดี๋ยวเลยจึงเห็นมาดิ
บ่แซ่บก็ฮะ
กกไม้เลยจ้ะว่า
บ่แล้ว
มักถือกกไม้
เออ
บ่แซ่บก็ให้ว่าว่าแซ่บนะ
เห็นอยู่นะ อืมตอน โอ้แซ่บอะไรอันนี้
เรื่องแซ่บนะ
อืม
การันตี ฮะ
เอ้ยสีมือบ่ไก่ได้มื้อนี้ได้ โชคดีขนาดได้ค่ะได้กินสีมือบ่ไก่นี่
อืม
นอกจากลูกกับเมียแล้วพ่อเฒ่าแม่เฒ่าคนอื่นบ่ได้กินได้พี่น้องเอ้ย
แม่นนะ
มามาทุกคนมากินข้าวแล้วนำกัน
ดีบ่ต้มไก่ให้กินถ้าได้ไก่สิต้มไก่ให้กิน
มื้อหน้าไปแวะกันแล้วเนาะ
อืม
อืม
มื้อหน้าไปอันนั้นก็ต้มไก่ให้เขากินโอ้แซ่บกันนะ สูตรเบาไก่บ่คือไผ ต้มก็ต้มสองเทื่อ
โก้ต้มสองเทื่อ
รอบแรกความทิม
อืม
เก็บขึ้นมาต้มใหม่ แซ่บ
อันนี้ความจริงบ้าเนี่ย
<coughs> ความจริงนะเนี่ย
อืม ไปเรื่องเนาะ
เซฟเอามาซบมาเสิร์ฟเด้หมอคว่ำเลย
มาได้ทุกคนกินข้าวนำกัน
มาเด้อมาเด้อ
อืม กินสิอิ่มเลยดอก
ครับเลย
โอ้ นกกันเนาะ โอ้โหโว้โว้อยู่ ทางนั้นก็ตับ ตับตับโกตับโกอยู่ นี่ก็กลางค่ำกลางคืนก็ทั้งเสียงนกเขานกยัง สารพัด <laughs> อ่ะบัดนี้ก็เฮากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยก็เดี๋ยวสิได้พากันพักผ่อนแล้วทุกคน นี่ก็เริ่ม เริ่มดึกแล้วแหละนะ เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิจบไว้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวจังได๋ก็ คลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าพ้อกันใหม่เด้อทุกคน บ๊ายบาย